ทำไมไม่มาอีกนะ
แนตตี้ แนตตี้มานั่งได้แล้วเดินไปเดินมาอยู่นั่นเนี่ยลอยตายไปหมดแล้วมานั่งมานั่งมานั่งกินกาแฟเนี่ยอร่อยจะตายหอมกรุ่นเชียว
ทำไมไม่มาอีกนะพวกผู้ชายเนี่ยเลทประจำเลยกี่โมงแล้วอ่ะเจนา กี่โมงแล้ว
โอ๊ย นี่ ดูสิน้ำร้อนจะโดนมืออยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันพอดีหรอก
นัตตี้ขอโทษก็ ผู้ชายอ่ะช้าประจำเลย น่าเบื่อ
มันเป็นธรรมชาติของผู้ชายเลยทีเดียวจะบอกให้ไอตอนที่ยังไม่เป็นแฟนกันเนี่ยเคยไหมต้องมานั่งคอยไม่มีพอเป็นแฟนกันเนี่ยนะมารับไหมไม่มาเจอกันที่ไหนตามผับตลอดกลับบ้านก็ดึกอีเรื่อยเฉอยแฉะจริงไหมล่ะ
แล้วเจนารู้ได้ไงอ่ะยังไม่เคยแต่งงานไม่ใช่หรอ
เพื่อนข้างบ้านเขาบอกมาจ้ะ
โถ่ย ที่เขาไม่เป็นแบบนั้นหรอก
นั่นไง ออกตัวปกป้องดังเอียดเลยนะเนี่ย เฮ้ย ตัวเพื่อนมาแล้วตัวพ่อยังไม่มาเลยอ่ะ
อุ้ยพี่ก้องปิยะสวัสดีครับหลบนิดนึง
เจ๊นาจ้ะเจ๊นา
โอ้โทษ เออนี่มานานเนี่ยสาวๆตื่นเต้นเลยพรุ่งนี้จะได้ไปทะเล
ตื่นเต้นอ่ะแล้วทีไม่มาด้วยเหรอ
ฮ่อนี่ทีไม่มาอีกเหรอเนี่ย เราอะนึกว่าเราจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะโหเงี้ยเข้าข่ายเลยเหนือช้ายังมีช้า ช้า
ดูฟังแล้วเนี่ยดูตัวเองดีขึ้นมากเลยนะจะบอกให้
อ้าวก็จริงไหมล่ะครับเจจิก
เจ๊นาปะท่า
โทษนึกว่าคุณนวรัตน์ยุคนันท์โทษ หน้าเหมือนนะครับคุณพี่
และ
ก็จริงไหมล่ะเอ้ยอย่างนี้นะหรือว่า สงสัยว่า ทีเนี่ยทำไมมันเป็นคนอย่างนี้นะมีแฟนสวยๆเงี้ยของครบแบบนี้แม่ไม่น่าจะต้องมานั่งปล่อยรออย่างนี้เลยนะอย่างนี้ไหมเลิกกับทีไปเลยแล้วคบกับเขาดีกว่า และทีเนี่ยนะเป็นหนุ่มหล่อๆสูงชะลูดตูดปอดแบบนี้นะโอ้ยหญิงบึ้มไม่แน่ตอนนี้อาจจะนั่งกินข้าวกับสาวๆอยู่ก็ได้นะเข้าข่ายเลยเขาเรียกว่าน้ำนิ่งไหลเชี่ยวเลย
ไหลลึก
ไหลลึก
นั่นเอง
ตกใจตามเลยอะ
เอาอีกแล้วนะ จีบแฟนเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมฮะ
โหโคตรหล่อเลยว่ะ โอ้โห ไม่ได้จีบก็คือแบบ ก็เห็นว่ายังไม่มาก็เลยแบบลองทำแต้มจั่วเล่นๆดู
นั่นไง
นี่ไง
อะไรนี่ของใคร
นี่ทีมานี่เลยมานี่เลย
หืมอะไรอะไรอะไร
มานี่เลย
นี่ไง
สายประจำเลยนะทำไมชอบมาสายฮะวันนี้สายเป็นกี่นาที4 นาทีวันนี้สายไปตั้ง4 นาที
4 นาทีเอง
ตั้ง4 นาที
อ๋อโอเคขอโทษแล้วกันคือแบบว่าไปยืมกล้องเพื่อนนะแล้วเพื่อนไม่ให้ด้วยเนี่ยเลยมาสาย
ยืมกล้องเพื่อน
ใช่
โหก็นัตตี้บอกแล้วไงว่ายืมกล้องนัตตี้ก็ได้
โอ้โห
ชอบไปยืมอยู่ได้กล้องเพื่อน
กล้องนาตีรุ่นกันดานกว่าใครเลยฮะ
เอ้า
ถ่ายเจนาติดเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ฉันไม่ใช่ผีนะจะบอกให้ถ่ายก็ติดนั่นแหละแต่ก่อนอื่นนะจุดธูปบอกก่อนนะ <laughs> จะได้มากี่คอ
แล้วถ้ารุ่นนี้นะจุดธูปเสร็จปั๊บต้องเอาพระคล้องคอด้วยนะไม่งั้นถ่ายเสร็จปุ๊บรูปนี้จะกลับเข้ามาสิงตัวเรา
แล้ว ถ้ากล้องนัตตี้กันดารขนาดนั้นแล้วกล้อง